สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับวันนี้จะมารีวิว อันนี้นะครับ เป็นหม้อต้มกาแฟ moka pot นะครับรุ่น Brikka นะครับ ครับเดี๋ยวลองแกะดูเลยนะครับขนาดสี่ cup นะครับอันนี้ โอเคครับเดี๋ยวแกะดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง แกะมาก็จะพบคู่มือนะครับ มีหลายภาษาครับแต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งสอง cup และสี่ cup นะครับแต่ซื้อสี่ cup มาครับเพราะว่าส่วนใหญ่ทานกันสองคนนะครับ จริงๆตัวนี้แกะแล้วมีกระดาษห่อมาด้วยครับห่อตัวนี้มาอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ขนาดสี่ cup นะครับ ข้างในก็จะมีแถม ถ้วยตวงด้วยนะครับ ความจุขนาด สองร้อยมิลลิลิตรนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เขาให้เติมแค่เต็มที่ให้ได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะครับ เนี่ยต้องมีขีดบอกไว้ตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร เดี๋ยวแกะดูข้างในนะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ข้างในก็ ชุดนี้ก่อนเลยนะครับชุดนี้ก็จะมีฝาปิดและข้างในก็จะเป็นกลวงๆเงี้ยอันนี้เป็นรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถ้าเป็นปี สองพันสิบแปด ตรงนี้จะเป็นกลมๆนะครับเป็นฝาครอบ แรงดันตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรง รูแล้วก็ยางซีลครับตัวนี้สำคัญต้องมีติดไว้นะครับ ตัวนี้แกะออกได้ครับเอามาล้างทำความสะอาดได้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ ผงกาแฟนะครับ ผงกาแฟที่บดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหม้อใส่น้ำนะครับ อันนี้จะเป็นวาล์วนะครับตัวนี้ ใส่น้ำทุกครั้งนี่คือแค่เขามีถ้วยตวงมาให้ก็แค่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นะฮะแล้วก็ น้ำจะอยู่ใต้วาล์วลงไปสัก เกือบเกือบหนึ่งนิ้วนะครับ ประมาณนั้นครับ ส่วนตัวนี้แถมมาให้ด้วย น่าจะเป็นตัวรอง ไว้รองกันความร้อนเฉยๆนะผมว่า เดี๋ยววางไว้อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวก่อนใส่น้ำนะครับเดี๋ยวมา บดผงเม็ดกาแฟก่อนครับคืออันนี้ครับ นะครับอันนี้ที่บดเมล็ดกาแฟนะครับถอดหัวนี้ออกก่อน ขนาดสี่ครับก็คือใส่ให้เต็มอันนี้เลยนะครับ เต็มนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับ ไม่ต้องตวงก็ได้ครับใส่เต็มนี่เลยมันจะพอดี ปิดถุงก่อนครับเพื่อความสดของกาแฟ นี่ครับใส่ประมาณนี้ครับ แค่เต็มแบบนี้เลยนะครับมันจะได้พอดีกับหม้อต้มสีครับตัวนี้พอดีเลยครับสำหรับที่บดกาแฟตัวของ Time War ซี ทู ตัวนี้นะครับ อันนี้ปรับไว้ที่ สิบสี่ คลิกนะครับวิธีปรับเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ ครับหมุนเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตักใส่ ถ้วยตวงนี้นะครับ ก่อนตักผงเมล็ดกาแฟที่บดสักครู่นี้ใส่ถ้วยตวงก็คือเดี๋ยวเรามาใส่น้ำก่อนนะครับ เนี่ยเอานี้ตวงครับ ใช้น้ำเปล่าครับ ปกติเขาแนะนำให้ใช้น้ำร้อนเลยก็ได้นะครับในการต้มจะได้ประหยัดเวลาครับต้มเดือดเร็วกว่าเดิม นี่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรประมาณนี้ครับเกือบล้นครับเกือบเต็ม ก็ใส่ไปในนี้เลยครับ นี่ฮะเหลือใส่ไปแล้วปุ๊บอยู่นี่ฮะ จะให้เปิดให้ให้ดูน้ำจะประมาณเหลืออยู่ เต็มที่ได้แค่นี้เองครับ ของวาล์วนะครับเนี่ยฮะสูงอยู่ขนาดนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับน้ำที่อยู่ใต้วาล์ว ถ้าเทียบแล้วประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ กะเอาครับหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะครับ ครับเดี๋ยวไปใส่กาแฟนะครับใส่น้ำไปแล้วแล้วก็ใส่ตัวนี้ไปเลยนะครับ ก็คือเอากาแฟที่บด ตัวนี้นะครับ เนี่ยได้ได้ประมาณนี้ครับเท่า เม็ดน้ำตาลทรายนะครับ เท่าเม็ดน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็ตักใส่นี้เลยครับ นะครับจะได้ประมาณ เต็มๆพอดีเลยครับ กดเบาๆครับกดนิดหน่อยพอ พอประมาณครับ ได้แล้วครับ พอกดเสร็จแล้วก็ปาดผงกาแฟที่มันอยู่ตรงขอบนี้ให้หมดนะครับ จะได้เวลาใส่เข้าไปแล้วมันจะได้ปิดสนิท ยางนี้ได้สนิทนะครับ นะครับหมุนหมุนเข้าไปเลยครับ Brikka รุ่นนี้หมุนให้แน่นหน่อยนึงนะครับเพราะว่าแรงดันมันค่อนข้างสูง นี่ครับได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปต้มกันครับ อ่ะเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับตัวนี้ดีกว่าครับ ว่าอันไหนครีม่าเยอะกว่ากัน ก็คือรุ่นถูกตัวนี้นะครับ กับตัวนี้รุ่นแพง เดี๋ยวไปชมกันครับ รุ่นถูกตัวนี้ก็จะใส่เหมือนกันนะครับ ผงกาแฟ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกันครับ ระหว่างสองตัวนี้ อันนี้ของถูก อันนี้ของแพงนะครับ ว่าครีม่าต่างกันไหม ไปชมกันเลยครับผม จะใช้เตาตัวนี้ต้มเหมือนกันนะครับ เตาโคแมนห้าสามสามนะครับ เตาน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นเตาน้ำมัน อันนี้ต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูครีมาจะเยอะขนาดไหน อันนี้ของแพงนะครับ รุ่น Brikka นะครับครีมาเยอะมากครับ เดี๋ยวปิดก่อนครับเดี๋ยวมาดูตอนเทใส่ถ้วยนะครับ ขนาดเทใส่ถ้วยยังมีครีมมากเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ไหมครับ เห็นไหมครับ ครีมมาเยอะขนาดไหน ดูชัดๆ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูอันของถูกนะครับ ว่าเป็นยังไง หม้อต้มแบบถูก อันนี้หม้อต้มแบบของถูกนะครับ moka pot แบบถูก แบบถูกกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูครีมาครับว่าเยอะขนาดไหน นะฮะออกมาแล้วครับ ครีมาน้อยกว่าครับ เห็นไหมฮะ มีเหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่าโอเคเดี๋ยวมาดูตอนเทใส่ถ้วยนะครับว่าครีมาจะเหลือแค่ไหน นี่ครับเนี่ย ครีม่าแทบไม่มีเลยครับ ต้องใช้ที่ปั่นตีฟองนมตีเอานะครับ ตัวนี้ โอเคครับ นี่ครับตัวนี้ใช้หม้อต้มของแพงนะครับ ในการต้มจะมีครีมาเป็นฟองตัวนี้ของหม้อต้ม moka pot ของถูกกว่านะครับ ครีมาก็ไม่ค่อยมีครับ แต่จริงๆก็ใช้ได้ครับ รสชาติใกล้เคียงกัน เป็นไงครับ ระหว่างของถูก ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ของแพง ของแพงตัวนี้มันเป็นรุ่น Brikka นะครับ เป็นครีมาที่เยอะกว่าปกตินะครับ เป็นปีของปี สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น moka pot ธรรมดาครับ ตัวนี้หลักหลักร้อยครับ ราคาน่าจะประมาณ หกร้อย กว่านะ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนตัวนี้เกือบ สามพัน นะครับ สองพันเจ็ดร้อย กว่า แล้วแต่จะเลือกเลยครับ ตัวนี้ให้รสชาติที่ครีมาเยอะครับ แล้วก็นุ่ม นุ่มนวลกว่าตัวนี้เล็กน้อยครับ แต่จริงแล้วถ้าก็แยกไม่ค่อยออกแล้วครับว่ายังไง ส่วนตัวนี้จะให้อารมณ์เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ กาแฟที่มาจากเครื่องชงราคาแพงหน่อยนะฮะ มีครีมาเยอะประมาณนี้ครับ ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ